อ่ะเดี๋ยวมาอีกที่หนึ่งผมพาไปที่จังหวัดอุตรดิตถ์ครับลาที่จังหวัดอุตรดิตถ์ครับจัดประกวดไก่เขียวพาลีพระยาพิชัยดาบหักครับแน่นอนครับว่าเป็นการเผยแพร่ให้เป็นที่รู้จักครับ ที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดอุตรดิตถ์ครับนายศิริวัฒน์บุปผาเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดครับมอบรางวัลการจัดการประกวดไก่เขียวพาลีพระยาพิชัยดาบหักและไก่พื้นเมืองไทย ในงานพระยาพิชัยดาบหักและงานกาชาดจังหวัดอุตรดิตถ์มีสำนักงานปศุสัตว์ประจำจังหวัดได้จัดประกวดไก่สายพันธุ์เขียวพาลีไก่สายพันธุ์เหลืองหางดำไก่สายพันธุ์เหลืองหางขาวและไก่สายพันธุ์ทั่วไปครับ
โดยไก่พื้นเมืองเป็นทรัพยากรของชาติที่มีความหลากหลายทางชีวภาพ มีการเลี้ยงดูและมีการขยายพันธุ์สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน เป็นวิถีของชาวชนบท และเป็นอาชีพเสริมในครัวเรือนสายพันธุ์ที่เลี้ยงในประเทศไทยก็ได้แก่ ไก่เหลืองหางขาว ไก่ประดู่หางดำ ไก่เขียว ไก่แดง ไก่เทาและไก่ชีนะครับ ซึ่งภายในงานก็ได้จัดประกวดไก่พื้นเมืองไทย แปด ประเภท แปด รุ่น สายพันธุ์ไก่เขียวพาลีครับ ได้แก่สายพันธุ์เหลืองหางดำ สายพันธุ์เหลืองหางขาว สายพันธุ์ทั่วไปคละสี ชิงรางวัลชนะเลิศเงินสดพร้อมประกาศนียบัตร โดยมีชมรมอนุรักษ์และพัฒนาไก่ชนจังหวัดพิษณุโลก อุตรดิตถ์และจังหวัดใกล้เคียงส่งไก่เข้าประกวดเป็นจำนวนมากครับ